เฮ้ยคนนี่วะ ใช่ป่าวะเหมือนเห็น เหมือนเห็น เอ้า ศูนย์หมด แต่มันไม่มีมุมแอบแล้วนะฮะ โยกซ้าย เรียบร้อย สติลซะด้วย กล่องแดงเปล่านะ หนูตามพ่อมาเร็ว เราจะไปช็อปของกัน อุ๊ยกล่องแดงซะด้วย เอา มันลืมปิดเก็บออโต้เลย สลับเกาะมั่วเลยทีนี้เอาเกาะผมตกไปแล้ว ปิดก่อน กลับไปเก็บเกาะแป๊บนึง เคลียร์ของทิ้งดีกว่า หนักกระเป๋านะ โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย จิบหายแล้วเกราะไม่มีแผ่น เฮ้ยน็อกไปหนึ่งครับ มาดิ ปาเนตไปดีกว่า มุมนั้นปาระเบิดน่าจะถึงอยู่นะครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว เอาน้อยแน่ไปกินเร็ว เอาไฟไปเอาจิบหายโดนกำแพง เอาไปลูกหนึ่ง ชาร์จเลยดีกว่า ไม่สนว่ามีกี่ตัวอุ๊ยเสียงหลุดข้างล่างครับ ไปไหนนี่ กลับมานี่ ตายยากเหรอวะ เฮ้ยตายยากตายเย็น เหลือข้างบนนะไม่ต่ำกว่า2ตัว เอาแม่งก่อนเลย หมับเขาให้ มีเสียงเท้าอยู่ ยังไง หมับก็เอ้ยยังไม่หมดอีกเหลือตัวหนึ่งนะ อยู่ไหนวะ อ๋อเสียงเท้าอยู่หลังต้นไม้แล้ว มาดิ หมับเขาให้
เย็ดแค่กูอยากจะได้เมียพวกกูมาเหมือนกับบอสตอนมึงไหว้เมียเห็นมึงอยากจะมีเมียแต่พวกมึงไม่มี